โอ้นี่กิ่งอะไรวะเนี่ย อุ้ยสวยลายสวยมาก มีแป้งไหม เอาละ เรามาดูกัน นะครับก็มีวัตถุมงคลนะครับให้เลือก มี ยกกลอน อ่ะสวัสดีครับ ก็ขอนำทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง เอส อาร์ Channel นะฮะ นะครับในวันนี้นะฮะเรามา ที่วัดป่าศรีมงคลรัตนารามที่อำเภออุทุมพรจังหวัดศรีสะเกษนะฮะ ซึ่งด้านในนั้น เห็นว่าผมยังไม่เคยมานะฮะสวยงามมากนะครับสวยงาม นะ เป็นเหมือนถ้ำนะครับเป็นเหมือนถ้ำมีหินย้อยแล้วก็มีอ่าพญานาคนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาสัมผัสกับบรรยากาศภายในว่าเป็นอย่างไรนะครับเรามาติดตามรับชมเลยนะฮะ
นี่จะเก็บลูก ที่ใจเลยทำไม
อ๋อนี่ก็เป็นผังนะ เอาลงทะเบียนก่อนเอา เข้ามาด้านในไม่ต้องกลัวอดนะฮะ ของกินหลากหลาย
ทำไมเขาวัดแต่ที่พญา
เสียงโชคพร้อม แฮ่ โอ้นี่กิ่งอะไรวะเนี่ย อุ้ยสวยลายสวยมาก มีแป้งไหม ลายสวยมาก
ก็ ข้างในเนี่ยค่ะแล้วก็ไอ้เมตะเคียน
อ๋อมีแม่ตะเคียนอีกเพิ่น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 ได้เพิ่นได้ซุคนบ่เพิ่นที่เพิ่นมานี่ได้โชค
อืม
ก็แล้วแต่คนคือกันค่ะ
แล้วแต่คนคือกัน ส่วนมากงวดนี้เพิ่นหาตัวใดหลายพอบอกได้บ่ครับ
หาตัวใด ส่วนมากก็หลักสองสิเบิด
หลักสอง
หลักสอง หลักสองขายดีเนาะครับ แม่ค้ามักหลักใดครับงวดนี้
อืม อ๋อหลักสองขายดี
อ๋อ
ไม่ขาบ่ฮู้คือกันค่ะ
อ๋อแม่ส่วนส่วนมากหลักสองขายดี
ค่ะ
อ๋อแล้วมีมีเลขอีหยังที่ว่าขายดีๆเนี่ย พอบอกได้บ่
สองเจ็ดสองแปด
สองเจ็ดสองแปดอ๋อเลขมงคล
สองเจ็ดสองแปดอืม
สองเจ็ดสองแปดนะครับขายดี สองเจ็ดสองแปด เอาเรามันราคาแพงมัน
เอาละฮะโคตรระฆังสองใบ ของอีกสอง ใบ เอาละ เรามาดูกันเลย ไปดูข้างในกันนะครับว่ามีอะไร นะครับ เดี๋ยวจะขอเงียบเสียงนะฮะ ก็เป็นความเชื่อนะ ที่เอาเหรียญมาวางไว้ นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับโชคลาภนะฮะในโชคลาภ ไปดูข้างในกันนะฮะ ปิดแผ่นทองคำเปลว โอ้ เยอะมาก ดูดีๆนะฮะเผื่อ นะครับเผื่อเห็นเผื่อเห็นอะไรนะฮะดูดีๆนะฮะ นะครับพญามุจลินนคราชนะครับ ถ้ำนาคา ถ้ำนาคาธิบดี วัดป่าศรีมงคลรัตนารามนะ เดี๋ยวเรามาดูรูปปั้นองค์เหมือนนะฮะ นะก็ คาถาขอทรัพย์พญานาคราชนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะฮะ อ่าน ผิดหรือติดติดขัด อย่างไรก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ไม่ค่อยชำนาญ นะครับตั้งนะโมสามจบนะครับอันดับแรกนะครับแล้วก็ ต่อด้วยคาถาเลยนะครับ กาย วาจะ กายวาจะจิตตัง หะหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ ทุติยัมปิ กายวาจะกายวาจะ จิตตัง อะหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิตติยัมปิ กายวาจะ กายวาจะ ผิดตรงนี้เลยแล้วนะฮะ จิตตัง อะหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ อีกข้างหนึ่งนะครับ กายะวาจะจิตตัง อหังวันทา นางพญา นาคินีศรีปทุมมา วิสุทธิเทวี ภูเชมิ ทุติยัมปิ กายะวาจะจิตตังอะวะอหังวันทา นางพญานาคี นางพญานาคินี ศรีปทุมมา วิสุทธเทวี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ตติยัมปิ กายะวาจะจิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมา วิสุทธิเทวี ปูเชมิ เมตตัน จะมหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปาริตัง นะครับ ให้สวดสามจบนะครับ แล้วขอตามประสงค์ นะฮะ นะครับ ก็เป็นคาถา ขอทรัพย์ พญานาคราชนะครับ ตามความเชื่อฮะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ยังไงก็ ขอให้วิจารอ่าขอให้ใช้วิจารณญาณในการ รับชมรับฟังกันด้วยนะฮะ แล้วก็มีประชาชนหลั่งไหลเข้ามากราบสักการะท่านเรื่อยๆนะฮะ อย่างไม่ขาดสายนะครับ เนาะ
ถ้าถ้าเกิดอันนี้มันเป็นเลขหนึ่งด้วย อันนี้เป็นเลขหนึ่ง อันนี้เป็นเลขสอง
เลขหนึ่งไทย
ใช่
เจ็ดหนึ่งสองอันนี้เจ็ดสอง
หนึ่งเจ็ดหนึ่งสองน่ะ
โอ้โห
แล้วยังยังเออ
อืม อุ๊ยมันมันเป็นเลขเจ็ดเลขสองเลยนะเนี่ย
ใช่แต่แต่อันนี้มันเป็นเลขหนึ่งด้วยไง
อืม
หนึ่งไทยอ่ะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด สองสัตว์สองสัตว์ชัด แล้วถ้าถ้ากลับมันจะเป็นเลขหนึ่ง
เอานะฮะสำหรับเลขขันน้ำมนต์นะมีฝั่งนี้ด้วยนี่เก้าเปล่า
อ้าว
โอ้นี่มี
เราไม่ได้ดูฝั่งนี้
โอ้นะ
อืม เจ็ดเก้า
เลข ขันน้ำมนต์นะฮะ โอ้ยตัวเลขสวยมาก
หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดเก้า
นะครับ ตัวเลขสวยมาก เอา แล้วแต่บุญวาสนาแล้วกัน ก็
อันนี้เก้า
ตีได้อ่า
เลข หนึ่งแต่ว่ามันมีหนึ่งนะถ้าเลขจะเป็นหนึ่งไทย
เลขเก้าเลขหกเลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขสอง แล้วแต่มุมมองนะแล้วแต่มุมมอง ดูอีกขันนะดูอีกอัน นี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นพานเนาะ โอ้อันนี้ชัดกว่าเนาะ ตรงนี้ชัดกว่าอีก เลขห้านะ ห้าสาม ชัดไหม เนาะ เลขห้ากับเลขสาม ห้าสามนี่เห็นหลายงวดแล้วนะงวดที่แล้วก็ห้าสาม อ่ะก็อยู่ด้านหน้าองค์ อ่า ไม่ทราบชื่อไม่มีชื่อนะ เอาองค์พระนอน อืม คล้ายๆกับเคยเห็นจากประเทศเพื่อนบ้านนะองค์องค์พระแบบนี้นะฮะ โอ้ เลขอะไรมีเลขอะไรเปล่า ขอดูหน่อยนะฮะ อ๋อมีแต่แผ่นทองเนาะ อ้าวเป็นไงบ้างนะครับสำหรับการพาเดินชมนะครับที่ถ้ำแห่งนี้นะฮะซึ่ง การออกแบบการย้อมสีนะครับก็ สวยงามอลังการเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ ส่วนตัวเลขนะครับที่ขันน้ำมนต์นะที่ผมไปส่องให้ดูก็ แต่ละท่านก็เอาไปพิจารณาเองแล้วกันนะครับขึ้นอยู่กับความชอบและก็ บุญวาสนาของแต่ละท่านนะครับเราก็ไม่สามารถบอกได้ว่างวดนี้เนี่ยสลากกินแบ่งรัฐบาลจะประกาศตัวไหนออกมานะครับขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับ โอ้โหเพิ่งสังเกตนะฮะที่ ตรงฐานพระนะโอ้มีมีก้อนมีเขาเรียกอะไรนะ โอ้มีเยอะมากนะมีเยอะมากหลากสีสันมาก เรียกว่าเพชรแล้วกันนะเพชรเม็ดงามนะครับเพชรเม็ดงาม โอ้หลากสีสันสวยมากนะครับ ใครอยากตามมานะครับใครอยากเข้ามาก็ตามมาได้เลยที่อำเภออุทุมพรจังหวัดศรีสะเกษ นะครับ ซึ่งก็ เลียนแบบภายในถ้ำนะครับ มีหินย้อยนะครับลงมานะเลียนแบบภายในถ้ำ ซึ่งตัวแอดมินเองเนี่ยก็ยังไม่เคยเข้าถ้ำเช่นกัน นะครับก็เพิ่งเห็น ที่วัดนี้นะฮะเป็นครั้งแรกคือการจำลอง จำลองหินย้อยจากในถ้ำนะครับ ก็ถือว่า ได้เข้าถ้ำจริงๆแล้วกันนะครับอากาศเย็นสบายข้างในนะครับอากาศเย็นสบาย เอาเรามาปิดทองพญานาคข้างนอกนะฮะ ไม่มีอะไร มีแก้วมีเงินสิบบาท ลูกนิมิตนะครับลูกนิมิตมีเก้าลูกนะฮะ นะครับใครสนใจมาปิดทองที่ลูกนิมิตนะครับ มีทั้งหมดเก้าลูกด้วยกันนะฮะ เอาละฮะก็ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าช็อตหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ